วันนี้ผมจะมาทำการทดสอบระบบปฏิบัติการ ยานพาหนะที่เร็วที่สุดในโลกที่ผมใช้เวลา เป็นเวลามากกว่า15 ปี ในการสร้างมันขึ้นมา นี่คือยานพาหนะที่เร็วที่สุดในโลกครับ แต่ตอนนี้มีใครไม่รู้มาขวางจนถึงขั้นทำให้ยานพาหนะชนิดนี้ไม่ไปเลยเฮีย ใครมาขวางวะ โอ้ยต้องเริ่มใหม่แล้วเออ เดี๋ยวเอาใหม่ก่อน รีเซ็ตใหม่ก่อน เดี๋ยวต้องเอาใหม่ ใครไม่รู้มาขวาง ทำให้ยานพาหนะชนิดนี้ นี่ก็คือคนที่จะมาลองยานพาหนะของผม ที่เร็วที่สุดในโลก นี่ดูความเร็วดิ โคตรเร็ว ซึ่งผมขอขับนะ คันนี้ผมจะทำการขับให้คนดูว่ามันเร็วแค่ไหน ไปเริ่มกันเลย สาม สอง หนึ่ง เตรียมตัว ถึงเวลา ไป โอ้ my god โคตรเร็วเลย ดูความเร็วดิ นี่คือความเร็วที่แท้จริงของยานพาหนะชนิดนี้ มันเร็วมากๆเลยนะบอกไว้ก่อน มันมีความเร็วประมาณ 100,000 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 300,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย มา เราจะลองนั่งดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้ว และนี่ก็คือมุมมองข้างล่าง ของคนที่อยู่บนโลก คนที่อยู่บนโลกก็จะเป็นแบบนี้ ระยะห่างของผู้เล่นก็10 ล้านเมตร ผ่านไปสักพักหนึ่งยานเริ่มแบบ เริ่มเบี้ยวแล้วตอนนี้คือมันเบี้ยวแล้ว คนดูว่ามันเบี้ยวแค่ไหน ตอนนี้มันเบี้ยวมาก มากเลยครับทุกคน โอ้ my god โคตรเบี้ยวเลย ตอนนี้แม่งโคตรเบี้ยวอ่ะ ดู โคตรเบี้ยว เห็นแล้วแบบ โอ้โห เห็นแล้วกูอยากจะอ้วกแทน ดู ดูยานดิกับ ตอนนี้กลายเป็นเศษพิกเซล error ไปเรียบร้อย แล้วโคตรเร็วเลยนะเนี่ย นี่แหละคือยานพาหนะที่ผมเคยสร้างที่เร็วที่สุด เราเคยนั่งเลยแหละพูดง่าย ยานพาหนะที่ทุกคนต้องไปลองครับ แม่งโคตรไวเลย ทุกคนต้องไปลอง ทุกคนต้องลองครับว่ามันแรงแค่ไหน แล้วก็เตือนด้วยว่าคุณอย่าลืมใส่ชุดกันแรงจีมหาศาลนะ เพราะว่าแม่งแรงจีแม่งโคตรเยอะเลยเหี้ย เพราะว่าแรงจีแม่งมหาศาลมากๆ เลยทำให้ทุกคนเนี่ยต้องแนะนำเลยว่าต้องใส่เลย เพราะว่าคุณอาจจะตายคาเครื่องก็ได้นะทุกคน เออ เผื่อคุณอาจจะตายคาพาหนะของผม เพราะว่ามันโคตรเร็ว ดูมันเร็วแค่ไหน ดู รถยังขนาดยานพาหนะชนิดนี้เนี่ยยังรับไม่ไหวอะ ยังเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ บ๊ายบาย